โอเคครับผมมาต่อกันที่ อี พี ที่สามเลยนะครับผมนี่เล่นเป็นผู้รักษาประตูครับผมก็ พยายามทำงานหนักนะครับเกี่ยวกับการเป็นผู้รักษาประตูครับแล้วก็ประกาศไปแล้วกับทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมนะครับมีหลักๆก็ อากัวโรลูกากูแล้วก็เดเกอาร์นะครับผมที่ เป็นทีมชั้นนำของพรีเมียร์ลีกนะครับ ตอนนี้จะเลื่อนไปเจอกับเบรนท์ฟอร์ดซึ่ง เกมนี้มิดเดิลสโบรจะเล่น เอฟ เอ คัพนะครับกับเบรนท์ฟอร์ดซึ่ง เราก็มีชื่อลงสนามในเกมนี้ด้วยครับ หวังว่าจะจะช่วยทีมได้นะครับหวังว่าผมจะช่วยทีมได้ <laughs> โอเค ผมรู้แล้วฮะว่าการเป็นผู้รักษาประตูนั้นจะต้องทำอย่างไรนะครับ ต้องทำอย่างไร <laughs> เดี๋ยวทำให้ดูนะเดี๋ยวทำให้ดูแหมเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนี่ยกมือยกไว้ยกมือเฮ้ยพุ่งพุ่งรับ เอาเข้ามาแล้วครับไม่กลัวครับผมเหนียวอยู่แล้วครับ มาสิ ยืนกันไว้ก่อนครับนี่เดี๋ยวเรายกไม้ยกมือ เอาครับเดี๋ยวได้พุ่งแน่เดี๋ยวได้พุ่งแน่ มาแล้วมาแล้วต้องเปิดแน่นอนจังหวะนี้ ล้ำหน้าครับล้ำหน้า เราออกมาเตะให้เพื่อนไหม ส่งได้ส่งได้โอเคใจเย็นครับ จะไปเป็นผู้เล่นคนที่ สิบเอ็ดให้เพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ ตามไปดูเพื่อนหน่อยผลงานผลงานสู้ๆเล่นกันเองเล่นกันเอง ไม่กดอะไรแล้วเออให้มันได้อย่างนี้สิแล้วโอ้โหทำไมแบบ จ่ายเผื่อเพื่อนซะจนแบบว่าโอ้โหทำไมไม่ตั้งใจเล่นกันเลยพวกแก <laughs> มา ใจเย็นครับกลับดูที่ตัวเราแล้วตำแหน่งครับจะกลับสู่ตำแหน่งด่วน มาแล้วครับเล่นดีครับเบนฟอร์ดเนี่ย เฮ้ย มาแล้วโหหลบสวยอะแล้วมีโอกาสอย่าให้เขายิงได้ครับเอาแล้วมาแบบนี้ครับพุ่งรับไปก่อน แม้เรารู้ว่าพุ่งยังไงครับแหมก็พุ่งรับไว้ก่อนเลยครับได้โชว์ฟอร์มหล่อนิดนึงครับ จังหวะที่ออกมาตัดเกมของ keng pc gamer ครับเดี๋ยวให้ดูภาพช้าคือเขาทะลุช่องมาเลยครับจังหวะนี้ก็ วิ่งแซงไปแล้วครับแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ครับผมตะครุบเป็นอยู่แล้วนะฮะนี่ครับฟื้บครับ นี่ไงครับ เออได้คุยนิดนึงครับได้คุยนิดนึง <laughs> เอาเอาเตะไปไหน <laughs> โอ้เพื่อนรัก <laughs> แกยิงไปไหนครับแม่ เอาเลยครับโอ้ยท่านพ่อกับท่านแม่กลับมาครับไปเที่ยวมา <laughs> ผมก็นั่งอยู่บ้านกับน้องนะครับเฝ้าน้อง ไม่ค่อยไปเที่ยวไหนครับเป็นคน ไม่ค่อยไม่ค่อยไปเที่ยวนะแฟนก็ไม่มีครับ ไม่มีก็เที่ยวได้นะไม่มีแฟนก็เที่ยวได้ <laughs> โอเคครับมาดูกันต่อ เราแย่งได้ส่งไปข้างหน้าเพื่อนส่งไปข้างหน้าดีมากดูช่อง โอ้ฉันตามดูพวกแกอยู่นะคอนเนลคอนเนลเจอโคลินโดนบีบอือหือ มาแล้วครับ อือหือ เสียบแบบนี้โหดจัง โหดจังตังอยู่ครบเอาส่งคืนกลับมาทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจครับไม่ได้เรียกบอลเลยครับผม โอ้โหให้เราเป็นผู้เล่นคนที่สิบสิบสองเอ้ยคนที่สิบเอ็ดที่ว่าไปช่วยทำเกมลุกใช่ไหมเนี่ย ให้วางบอลครับให้วางบอลอย่างเดียว บอลหนักอย่าออกไปไกลครับออกมาแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวโดน โอ้ยโอ้ยเซฟโอ้โห ดูครับจังหวะนี้หล่อมากก็คือถ้าไม่เก๋าจริงนี่เซฟไม่ได้ครับโอ้โหได้โชว์ฟอร์มนิดนึงครับ จังหวะยิงไกลของ ปัดครับปัดปัดปัดเดี๋ยวมีภาพช้าให้ดูครับขี้โม้ได้ขี้โม้อีกแล้ว โอ้ยเสียงเปิดประตูบ้านครับเสียงเปิดประตูบ้าน เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับแม่ลูกยิง คือออกไปไกล ออกไปไกลเลยครับผมโอ้โหดูจังหวะนี้ครับคือ เราออกมาใช่ไหมดูครับดูตำแหน่งการยืนของเราครับเปิดช่องให้เขาดีแต่ว่า กลับวิ่งรีบวิ่งกลับมานะครับแหมออกมาแล้ว ยิงลูกนี้ครับกล่าวว่า เนี่ยดูจังหวะสุดท้ายของการพุ่งครับ โอ้ยิงมาตรงกลางแล้วยืนตรงนั้นพอดีก็ได้พุ่งเซฟเลยครับนี่ครับเรารู้จังหวะครับ โอ้โห ช่วยทีมไม่ได้ครับ ยังไม่เสียประตู ยังไม่เสียประตูครับยังไม่เสียประตูครับอย่าให้เขาเปิดมาอย่าให้เขาเปิดมาเพื่อนอย่าอย่าให้เขาเปิดมาดูให้ดีครับแล้วปัดโอ้โห ติดเราหรือเปล่า ติดเราหรือเปล่าเดี๋ยวดูเกิดอะไรขึ้น จังหวะนี้ครับมาแล้วโอ้ไม่ติดไม่ติด โอ้คิดว่าติดเราครับแม่ก็พุ่งพุ่งป้องกันแล้วนะเมื่อสักครู่ โดนเขาออกไปครับเสมอกับเบนฟอร์ดอยู่ศูนย์ศูนย์พี่เล่นสโบไม่คิดจะบุกใครเลยครับ บุกเข้ามั่งเหอะเพื่อน บุกเข้ามั่งเหอะ อ้าวอ้าวหวงบอลทำไมจ๊ะส่งสิ สั่งยิงครับสั่งยิงโอ้โหได้ลุ้นเหมือนกันได้ลุ้นเหมือนกัน แหมแหม <laughs> เฮ้ยสนุกครับเริ่มเริ่มเป็นประตูเริ่มเริ่มแบบสนุกนะครับเพราะว่าเล่นเล่นเป็นแล้วครับผมเล่นเป็นแล้วเรารู้ต้องเล่นยังไงครับสั่งยิงอย่างเดียวครับแบบนี้ อืม ท่านพ่อกับท่านแม่ก็ไปท่องเที่ยวมานะฮะไปดูหญิงไปดูหญิงลีมาฮะ กลับมาแล้วอาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับ ผมอยู่บ้านกับน้องเฝ้าน้อง ช่วงเข้าพรรษานี่ไม่ไปไหนครับ โอ้โหเฮ้ยกระชากมาเลยอะเฮ้ยอะไรจะขนาดนั้นวะ โอ้โห หุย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  หุยระวังครับแบบนี้ยืนตำแหน่งเคลียร์ก่อน วางยาวครับวางยาว โอ้โหเบนฟอร์ดนี่ลุยมาแต่ละครั้งน่ากลัวนะครับ คอสมาแบบนี้แล้วออกไปครับอย่าอย่าออกไปอย่าออกไป อย่าออกไปครับอย่าออกไป โอเคครับเตะทิ้งไว้ก่อน เปิดยาวขึ้นไปครับเล่นกันตั้งใจเล่นกันหน่อยเพื่อนๆโอ้พวกแกไม่กดดันอะไรเขาเลยอ่ะไม่มีการที่แบบเข้าไปบงไปบีบ <laughs> บ่นอย่างเดียวครับตั้งแต่เป็นประตูนี่บ่นอย่างเดียวบ่นตั้งแต่ตั้งแต่เป็นพี่โดแล้วฮะ เดี๋ยวก็จะต่อพี่โด อี พี ที่ยี่สิบแปดหลังจากที่แต้มไล่จี้บาร์ซ่ามาแล้วใช่ไหม นั่นแหละครับเราเหลืออีกสามแต้มเราต้องกดดันบาร์ซ่าต่อไปครับ หนทางในการลุ้นแชมป์ลาลิก้าสเปนก็ยังอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตามบาร์ซ่าแค่สามแต้ม นี่ครับบอลมันไม่ไปหน้าครับมิดเดิลโบต้องให้คอสข้ามอย่างเดียวแล้วกดดันเขาโอ้แล้วมงให้ใครดีมากทะลุช่อง ให้สิ โอ้ส่งขึ้นหลังทำไมครับไม่เข้าใจเพื่อนๆเลยครับ ยิง โอ้สั่งยิงก็ยิงทันทีครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเข้าไปสิเข้าไปกดดันเขาสิ ให้แล้วแม่ให้แล้ว เอาให้แล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยกลับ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 คืนกลับคืน ดูมุมให้ดี เอาให้กินแล้วครับ อืมโอเคครับมาแล้วต้องระวัง ไป ดีมากดีมากไปเลยสิเพื่อน ไปเลยเพื่อนขอบอลแล้วใช่ไหมเปิดให้ เปิดให้แล้วยิงยิง ยิงสิยิงยิงยิงโอ้โห อะไรวะเนี่ยจัดการเขาให้ได้สิ จัดการเขาให้ได้ เอาครับ ฉันไว้ใจพวกแกฉันไว้ใจพวกแกยิงให้ได้ยิงให้ได้เรียบร้อยโอ้โห โอ้โหใกล้เคียงแล้วครับ โอ้ผมผมกดสั่งยิงอ๋อผมผมออกคำสั่งไปแล้วโอเคสนุกแล้วครับตอนนี้สนุกแน่เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเล่นเป็นพี่โดเดี๋ยวเจอกัน นะครับรู้เริ่มรู้วิธีการเล่นเลยครับเราออกมาทำไมวะเนี่ยเรา อย่าออกมาครับตกใจเดี๋ยวดูเพื่อนเล่นกันก่อนให้เขาเล่นกันไปครับชิ่งเร็ว ฉันไว้ใจพวกแกนะ โอ้ยเสมอศูนย์ศูนย์ครับ เกมเอฟเอคัพมันจะได้เล่นแบบยืดเยื้อครับถ้าเสมอกันครับ โอ้ ลุยต่อไปลุยต่อไปลุยต่อไป ไปแล้วไปแล้ว เอาครับสู้สู้สู้ๆเพื่อนๆมิดเดิลโบมิดเดิลโบครับเดี๋ยวดูจังหวะ ให้เปิด ย้อนกลับมาอีกแล้วจะชิ่งกันอะไรเหนือขนาดนั้นครับทะลุช่องไป โอ้เล่นกันสองคนเลยหล่อเหลือเกิน เดี๋ยวกลับมาดูตัวกันโอเคอยู่ในเขตครับอยู่ในเขต อยู่ในเขตอ่ะให้เขาเล่นกันไปครับเราก็ทำหน้าที่ ออกคำสั่งก็คือให้เพื่อนส่งหรือว่าให้เพื่อนยิงนะครับ โอเคเอาเปิดเลยครับเปิดให้ เก็บได้แล้วยิงโอ้โหทำไมครับพักอก พักอกก็ไม่ไม่ไม่อยู่กัน อ่าโอเคเข้าใจรูปเกมละ รู้ว่าต้องเล่นยังไงละสนุกครับตอนนี้สนุกแน่ ไม่เป็นไรครับได้เปรียบครับได้เปรียบบางบอลยาวครับบางบอลยาวสั่งวางบอลยาว เอากองไปใจเย็นๆครับ ใบแรกก็ส่งหลังก่อนครับ จะไม่ออกคำสั่งให้ส่งย้อนหลังละไปหน้าไปหน้าไปหน้าสิ วางข้ามมาเลยครับ เก็บได้ไหมเอาไม่ได้แล้วมาแบบนี้ต้องดูตัวเองครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพุ่งไปไหน <laughs> เขายังไม่ยิงเขายังไม่ยิงอย่าพุ่ง <laughs> เออฮาตัวเองว่ะเมื่อกี้ เขายังไม่ยิงเลยครับพุ่งรอเลยครับแหมก็ก็รู้ก็รู้จากการพุ่งไงว่าต้องพุ่งยังไงนะ <laughs> อ้าวสู้ต่อไปครับกระชากแล้ว โอ้ไอ้นี่ก็ยิงตั้งแต่โอ้ย แบ่งให้นิดเดียว โอ้โหเอาเอาคืนกลับมาได้ยิงไหมลูกนี้อืมเกือบไปครับเกือบไป เกือบไปเกือบไป ตอนนี้ก็คุยกับทางบ้านด้วยเนี่ย <laughs> ทำคลิปไปก็คุยด้วยครับครอบครัวกลับมาก็นานๆทีจะว่างมาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ อ่ะลุยต่อครับเพื่อนๆเปิดให้เปิดแล้วเปิดเปิดสิครอสไปแล้วมงเขาให้ได้ โอ้โห โอ้เกมนี้ทำให้ชนะนี่ต้องโอ้โหมาอยู่ในประตูเลยครับเนี่ยกลัวเสียประตูมากนะต้องมาอยู่ในประตูครับ มาแล้ว ไปไปแย่งเขาได้ไหมเนี่ยอย่านะบุกเขาอย่างนี้แล้วไม่ได้ประตูเนี่ยมีงอนนะฮะ กลับมาดูตัวเราดีกว่าครับ โอ้โหโอ้โหพุ่งพุ่งไว้รอแล้วแหมมีขยับบังด้วยเมื่อกี้ กลางแข้งกลางขาบังไว้ก่อน ไปสิไปสิโอ้โหดูเสียบครับ ดีมากไปเลยไปเลย เอาเลยครับกองหน้าเอาแล้วเดี๋ยวครอสให้ครับขอแล้วเปิด โคกอุ้ยยิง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  ยิงเรียบร้อย โอ้ ยิง ยิงครับเรียบร้อยโอ้โห โอ้สั่งยิงตั้งแต่ห้าสิบปีที่แล้วเลยครับยิงไม่ได้สักทีครับ โอ้พี่ก็ยิงทิ้งยิงขว้างเลย ขายมันทิ้งหน่อยครับกองหน้าเนี่ย โอ้โหเล่นดีขนาดนี้จะเอาขนาดไหนแล้วครับ โอ้โห ไม่กลัวใครแล้วนะตอนนี้คือรู้วิธีแล้ว โอ้ยเอาเอาสู้ต่อ ของของมันทะลุช่องได้เพื่อน ตอนนู้นตอนนู้นดีมากจ่ายให้ใครครับ จ่ายให้ใครครับพี่จ่ายให้ใครครับลุมสามครับเอาแย่งได้ โอ้โห ดันครับ ดีมากไปทะลุช่องมนุษย์ดิ เอาเลยครับเปิดเปิดเปิดขึ้นหน้าโอ้โหย้อนกลับมาทำไมครับ เอาแล้วมงมาทางนี้ดิทะลุช่องไปโอ้โหโอ้โห เซนบอลเซนบอลโอ้อยากจะฆ่าทิ้งครับกองหน้า โอ้ผมงงเลยครับเมื่อกี้ก็คือกดยิงก็ได้ครับแต่ว่ามันไม่ยิงมันไปส่งครับ เอ ไอ ครับ โอ้เล่นแบบนี้ผมก็เสียใจนะครับเพราะว่าผมช่วยทีมไว้หลายครั้งนะฮะ ดู ช่วยเซฟนะฮะจังหวะยิงไกลของเขาเนี่ยเอาลุยต่อไป ไปเปิดขึ้นหน้าเลยครับเอาย้อนกลับมาอีกแล้ว เนี่ยไม่เข้าใจเอาเอาเฮ้ย โอ้โหเซฟครับโอ้โห จังหวะนี้ครับ ฉลับด้วยครับแล้วก็ เนี่ยถ้าถ้าประตูไม่เหนียวนี่มันโดนก็แล้วมันแพ้กันแล้วนะ โอ้ต้องชมประตูครับดูที่เซฟจังหวะนี้ครับยิงมันฉลับปฏิกิริยาเร็วมากครับเก่ง พี ซี Gamer แล้วดูครับฉลับนี่ครับคือปัดแบบนี้โอ้โหดูครับสุดยอดครับสุดยอด <laughs> คีโมยเลยครับคีโมเดี๋ยวมาดูว่าช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะความเหนียวไม่เป็นรองใครจริงๆครับสมญานอยเออร์เซเวอร์อย่างกาซิยาสพุ่งไปปั้นอย่างกับบุฟฟอนแล้วแล้วก็ลงไปนอนอย่างกับ keng pc gamer นะฮะ <laughs> โอ้ดูจังหวะนี้ดูเขาโมงมาครับแม่จังหวะนี้โอกาสดวลนะครับเขาหลุดมาครับเนี่ยถ้าประตูไม่เหนียวเนี่ยมันก็เสียประตูแล้วฮะ <laughs> ยิงแบบนี้ <laughs> โอ้แล้วดูจังหวะนี้ครับพุ่งมาแล้วปาด มันหล่อเหลือเกินครับ ชื่อใครครับต้องดูชื่ออีกครั้งหนึ่งครับ นี่เลยครับตำแหน่งเหมาะสมกับการเป็นประตูแห่งชาติ <laughs> นี่ครับการปาดช่วยทีมไว้ได้ครับแล้วก็เสียลูกเตะมุม เอาแล้วเฮ้ยตำแหน่งไว้เฮ้ยเปิดมาจังหวะนี้ต้องเบียร์ก่อนเฮ้ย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 เขามีโอกาสแล้วยิงมาโอ้โห มันไม่ได้เลยครับแบบนี้เขาได้ยิงอีกแล้วครับโอ้เสียประตูแบบนี้ครับ โอ้ใครจะไปช่วยได้ครับดูดูการการตั้งแนวรับ การตั้งแนวรับของทีมนะฮะมงสกัดมาได้แล้วก็พักอกครับ พักอกแล้วให้เขาแตะมาแบบนี้แล้วให้เขายิงครับผมก็พุ่งแล้วครับโอ้มันมันไม่ทันนะครับมันคนละทางนะครับ โอ้ผมก็พยายามแล้วครับ ช่วยทีมมาเต็มที่แล้วโอกาสยิงมิดเดิลสโบอ่ะไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ เล่นวันนี้ก็ตกรอบไปเถอะครับ ทีมห่วยๆแบบนี้ ดูครับให้เขาแตะมาคือผมก็จะไปบังอีกทางแต่เขายิงสวนมาครับก็พุ่งมามันไม่ทันนะครับ โอ้ก็ต้องโดนไปครับเล่นแบบนี้ก็โดนสิครับ คือทีมบุกเขาทั้งตลอดแหละทำประตูเขาไม่ได้ครับ ไม่รู้จะว่ายังไงเลยครับหลุดก็กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะครับ โอ้เซนบอลไม่มีเลยครับเซนบอลเพื่อนร่วมทีมนะครับ ก็เล่นแบบนี้ก็แพ้เข้าไปไม่เป็นไรครับให้ตกรอบไปครับเข้ารอบไปก็ไปเจอทีมอื่นเขายำอยู่ดีครับ แหมมันก็พูดยากนะครับแบบนี้ อ่า เสมออ่ะเสมอก็ยังดีอะผมก็ท้อนะบางที เห็นเพื่อนร่วมทีมเล่นแล้วมันถอดใจครับผม บุกเขาทั้งเกมครับเขามาลูกเตะมุมครั้งเดียวนี่โดนเลยครับแล้วก็มาอีกแล้ว โอ้เราต้องเราก็ช่วยไว้หลายครั้งไม่ใช่ว่าเราไม่ช่วยนะฮะ โอเค อย่ายอมแพ้สิ สู้เขาสู้เขา เปิดให้ เล่นอะไรกันเนี่ยเซนบอลไม่มีเลยฮะเพื่อนร่วมทีม เอาแย่งได้ส่งกันมา ไปสิ โอ้โห ยังจะจ่ายกระแทกใส่เพื่อนอีกครับจ่ายเบาๆก็ได้ครับ โอ้ยให้เข้ามาได้ครับแบบนี้ โอเคขึ้นหน้าไป อ้าวคืนกลับมาอีกแกะ โอ้โหผมไม่เข้าใจพวกคุณเลยครับ เซนบอลพวกคุณ มิดเดิลสโปรมิดเดิลสโปร มาแล้วอย่าระวังลูกที่สองครับออกมาช่วยทีมนะครับแบบนี้ ต้องให้ออกมาเก็บบอลช่วยนะครับผมนี่โอ้แพ้หนึ่งศูนย์ครับเจ็บใจเหลือเกินครับเพื่อนร่วมทีมมัน ก็คือดูเราเล่นแล้วเราได้ตั้งหกจุดศูนย์นะฮะเราเล่นแบบฟอร์มเราก็ดีครับแต่ว่าเพื่อนร่วมทีมห่วยแตกครับ <laughs> โอ้เกมนี้ก็พ่ายไปครับแต่ก็มีจังหวะเซฟดีๆนะครับก็ไม่เป็นไรครับตกรอบ เอฟ เอ คัพไปก็ไม่ต้องลุ้นละ เอฟ เอ คัพ ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีครับเกมต่อไปก็จะเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่าครับ ก็เป็นตัวสำรองครับ You are bench today นะครับก็ ready ที่จะได้ลงในช่วงเวลาที่อาจจะได้ลงคับขันอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีครับผมเราอยู่ในฟอร์มที่ดีครับเป็นสำรองผมก็จะ เดี๋ยวเซฟไว้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นสำรองก็จะ skip ข้ามไปเนาะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูสกอร์ว่าเราอย่างไรกับเลสเตอร์ครับโอ้ชนะ สองศูนย์ ครับผมเนี่ยพอผมไม่ลงมันเล่นดีจังเลยครับ โอ้ชนะเลสเตอร์ สองศูนย์ ครับดีใจครับผม ก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่หกครับผม แม่ก็ อยู่ที่หกแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้ถือว่าถือว่าเอาขยับตำแหน่งขึ้นมาได้ดีครับ เดี๋ยวอย่างไรก็ ไว้เจอกันใหม่ในแมตต์ต่อไปนะครับสำหรับ Become A Legend เล่นเป็นผู้รักษาประตู อี พี ที่สี่นะครับผมนี่เป็น อี พี ที่สามนะครับ ก็โปรตุเกสประกาศรายชื่อครับเราก็ยังไม่มีรายชื่อติดทีมชาติครับ ก็คงไว้เกมหน้าครับที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสำหรับ อี พี ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมเสมอมาครับ Keng PC Gamer ต้องขอบคุณมากๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม